<sighs> ถอนหายใจโล่งอกกันไป กันทั่วหน้านะครับเด็กหงส์ แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับ เหล่ากองแช่งทั้งหลายด้วยนะครับ <laughs> ศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับ จ่าฝูงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ เฉือนเอาชนะเพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันไปอย่าง เฉียดฉิวหวุดหวิดชวนเจียนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห มีเรื่องให้ต้องพูดถึงเยอะแยะ มีประเด็นเยอะแยะนะครับ แต่ว่า มันง่วงนอนแหละนะครับ ฟุตบอลคิกออฟตีสองนะครับ แล้วก็คืนก่อนหน้านั้นเราก็ต้องถ่างตาดู พวกท่านรอง ที่ลงเตะก่อนนะครับ ก็คืนนี้ก็อาจจะ สโลสเลสะบักสะบอมกันหน่อยแต่นะครับ ยังไงก็ต้องส่งใจไปเชียร์ทีมรักของเรานะครับ โอ้โห ตลอดทั้งเกมนั่งแทบไม่ติดเลยก็ไปเรียกว่าเดิน บางจังหวะนี้ต้องเดิน ไปหาตู้เย็นหา อะไรเย็นๆมามาจิบเพื่อ <laughs> เขาเรียกว่าขับไล่ความเครียดนะ เออ มันเป็นเกมที่ เต็มไปด้วยความกดดันนะครับ ทั้ง แฟนคลับแหละชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่อยู่ นอกสนามแอนฟิลด์นะครับ และที่อยู่ในสนามแอนฟิลด์ นักเตะทีมงานสตาฟโค้ชโอ้โห ต่างก็รู้ดีแหละนะครับว่า เกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนี้มีความหมาย สำคัญอย่างไรนะครับ เพราะอาร์เซนอลซึ่งลงเตะก่อน เมื่อคืนวันอังคารนะครับ ทำคะแนน กดดันมาแล้วเหลือเก้าแต้มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราลงเล่นทีหลัง ก็ต้อง ไม่อนุญาตให้ผิดพลาดได้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็เลยกลายเป็น ลิเวอร์พูลนะครับ บุกถล่มใส่ ผู้มาเยือน เพื่อนร่วมเมืองแหละนะครับ อยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่ นี่จังหวะของฟุตบอลนะครับ ครองบอลแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบจะ พูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าเกลียดเกินไปนะครับ แต่ว่ามันก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ จังหวะ ที่จะเป็นประตู เหน่งๆเนี่ยมัน แทบไม่มีเลยนะครับ สร้างสรรค์โอกาสได้ ไม่มากนะครับ เมื่อคืนนี้ กลับกลายเป็นว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอเวอร์ตันนะเออนะกลับ เรียกว่ากลายเป็น โป้งเดียวจอดกลายเป็นหมัดสลบเลยนะครับ ดีที่ได้ วี อาร์ มาช่วย ดีที่ได้เสาประตูมาช่วยนะครับเพราะไม่งั้นแล้วโอ้โหนะ นึก ภาพไม่ออกว่า วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็นะ ดิโก้โชต้าก็เป็น ซูเปอร์ฮีโร่แหละเมื่อคืนนี้นะครับมาในเวลาที่ต้องการยิงประตูโทน ในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ช่วย ให้ลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะเอเวอร์ตันไป ฉิวเฉียดนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามคะแนนสำคัญนะครับสามคะแนนเต็มเมื่อคืนนี้ ทำให้ ช่องว่าง ระหว่าง จ่าฝูงลิเวอร์พูลกับ อาร์เซนอลก็ยังคงเป็นสิบสองแต้มเหมือนเดิมนะครับเกม เหลือแปดนัด นับถอยหลังอีกแปดนัด หลังเกมอาร์เนอร์ชลอตจะให้สัมภาษณ์อย่างไร เดวิดมอยจะพูดอะไร ไมเคิลโอเว่น เฟอร์จิลฟานไดจะพูดอะไรนี่เรา เรียกว่า ก็ไม่ได้ไปสนใจแล้วล่ะนะครับสามคะแนนนี่มันมีความหมายอย่างยิ่งนะครับเชื่อว่า เดอะคอปทุกคน เข้าใจดีนะครับว่าสามแต้มเมื่อคืนนี้ สำคัญอย่างไร ก็เรียกคืนความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอาร์เนอร์ชลอตงานยังไม่จบ ผู้เล่นหลายคนนะครับยังไม่พร้อมมาลงสนามอย่างเมื่อคืนนี้นะครับเดิมทีคิดว่าอาริซงเบเกอร์จะ หายจากอาการบาดเจ็บมาช่วยทีมได้แต่สุดท้ายก็ ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งคิวิฮินกาลาเฮอร์ลงมาทำหน้าที่ก็ทำได้ดีนะครับเมื่อคืนนี้คลีนชีท ก็ช่วยให้ลิเวอร์พูล ไม่เสียประตู เป็นอีกเกมหนึ่งที่ น้องลูกหมีมีส่วนร่วมนะครับช่วยให้ทีมเก็บสามคะแนนสำคัญ ในวันที่ หลายๆตำแหน่งเนี่ยเล่นได้ ก็เรียกว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะสร้างสรรค์เกมไม่ได้ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นแต่ก็ยังโชคดีว่ายังมีจังหวะ เฉียบขาดอยู่ ครั้งเดียวเท่านั้นแหละที่ต้องการนะครับหนึ่งประตูก็คือสามคะแนนเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้ม ทิ้งอาร์เซนอลไปเป็นสิบสองแต้มเท่าเดิมนะครับเกมต่อไป ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนฟูแล่มที่เพิ่งแพ้ให้กับอาร์เซนอลมาเมื่อวานซืนนี้ และ อาร์เซนอลก็จะมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับในสุดสัปดาห์นี้เช่นกันแต่จะมาที่กูดิสันพาร์ค พบกับเอเวอร์ตันแม่ ฟูแล่มกับเอเวอร์ตัน สัปดาห์นี้นี่เจอทั้ง รองจ่าฝูงและก็จ่าฝูงนะครับ <laughs> ก็เป็น โปรแกรมที่น่าสนใจ เดี๋ยวมีอะไร ที่น่าสนใจหลังจากเกมเมื่อคืนนี้ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตไปพักนะครับ แต่ผมก็ เก็บเรี่ยวเก็บแรงนะครับ ดูแลสุขภาพฟุตบอลเตะดึกแล้วก็เป็นกลางสัปดาห์ด้วยวันทำงานด้วยนะครับ สุดสัปดาห์นี้ อาร์เซนอลได้ลงเตะก่อนอีกนะครับ เราก็มีเกมน่าจะเป็นคืนวันอาทิตย์อ่ะเออนะเตะกับฟูแล่มอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้วันก็ให้มาว่ากันนะครับ คืนนี้ก็ ฉลองความสุขกัน ให้อิ่มเอมกันไปอีกหนึ่งนัด สุขใจไปทีละนัดนะครับ อย่าไปคิดมากไม่มีอะไรง่ายหลังจากนี้นะครับแปดนัด ไปทีละช็อตดูกันทีละนัด ไปทีละก้าวนะครับ เส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ยี่สิบของลิเวอร์พูล แปดนัดหลังจากนี้ <laughs> ก็อย่างนี้แหละฟุตบอลนะครับ มีสุขทุกคนนะครับยินดีทั่วกันวันนี้ สวัสดีครับ